/biggliveblock และเว็บไซต์ itcoolgang.com นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำฟีเจอร์ของ iOS 14.5 กับ iPad OS 14.5 นะครับ ซึ่งตอนนี้ iPhone นั้นอะผมอัพไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัพของ iPad กันนะครับ รายละเอียดของมันนะครับก็จะเป็นว่าโอ้โหตัวเล็กยิบย่อยมากเลยว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง แต่ว่าโดยหลักแล้วนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของการทำงานฟีเจอร์ต่างๆ แล้วก็รวมไปถึง AirTag ด้วยนะครับ ที่ตอนนี้เปิดให้มีการสั่งจองกันเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ฟีเจอร์แรกที่เราจะพูดถึงกันนั่นก็คือฟีเจอร์การปลดล็อกด้วย Apple Watch แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้เครื่องที่เป็นน้องสาวนั้นสาธิตนะครับ ก็คือมันจะมีฟีเจอร์ตัวหนึ่งขึ้นมาถ้าคุณใช้ Apple Watch นะครับ บอกว่าเฮ้ยจะมีการปลดล็อกด้วย Apple Watch ไหมอะไรเงี้ยมันเหมาะกับการที่เราใส่หน้ากากอยู่นะครับ แล้วเราไม่สะดวกในการที่จะกด PIN นะครับ เราก็ใช้แบบนี้ได้เลยถือว่าสะดวกสบายมากเลยทีเดียวนะครับ เรื่องแรกที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ 5G 2 ซิมนะครับ ซึ่งตอนนี้เครื่องผมนั้นนะใส่แค่ซิมเดียวนะครับ แต่ถ้าผมกดให้มีแผน cellular ก็คือว่าทำเป็น eSIM นะครับ เราสามารถที่จะเอาบริการ 5G นั้นนะสามารถใส่ได้เลย นั่นหมายความว่าเครือข่ายทั้งหมดนะครับ ที่ตอนนี้รองรับในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น dtac AIS แล้วก็ True Move H นะครับ ก็สามารถที่จะใช้บริการเกี่ยวกับ 5G ผ่าน iPhone ได้ทั้งรูปแบบของ eSIM และก็รูปแบบธรรมดาได้ด้วย ต่อมานะครับนั่นก็คือ Emojicon นะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราพิมพ์คำว่า AirPods Max นะครับ มันไม่ขึ้น แต่ถ้าเราพิมพ์หูฟังนะครับ ถ้าเราพิมพ์คำว่าหูฟัง มันก็ไม่ขึ้น ถ้าเราพิมพ์คำว่า headphone มันจะมีนี่ครับ นี่ถ้าเป็นรูปนี้ก็คือเป็นรูปของ AirPods Max นะครับสำหรับตัวของหูฟังนี่คืออีโมจิแบบใหม่ที่ Apple นั้นเปิดตัวนะครับในตัว iOS 14.5 อันนี้ก็คือจะรวมไปถึง iPad OS ด้วยครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือเรื่องของการตั้งค่าให้ Siri นั้นนะไปเปลี่ยนเป็น Spotify หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันอื่นแทนที่จะเป็นตัวของ Google Music อย่างเดียวก็ได้สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้บริการนะครับ นี่ก็สามารถที่จะเรียนรู้จากแอปตรงนี้ได้นะครับ ใช้แบบนี้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้ทั้งหมดเลย ก็ถือว่าเปิดกว้างมากขึ้นสำหรับทางของ Apple นะครับ นี่ครับ มันก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆที่เรียกได้ว่ามาค่อนข้างที่จะครบนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะอ่านอะไรต่างๆได้ของทาง iOS นะฮะ และนอกจากนี้นะครับยังให้ Siri นั้นนะเปลี่ยนเสียงได้นะครับ แต่ว่ามันจะต้องเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเราจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษแบบ อังกฤษธรรมดา อังกฤษสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกเสียงได้นะครับ ว่าจะเสียงอะไร โอ้โห มีทั้งหมด 4 เสียงนะฮะ ก็เลือกไปตามความต้องการ แต่ถ้าคุณไปเลือกแค่ภาษาไทยนะครับ ก็จะเจอน้อง Siri ที่เป็น ภาษาไทย แต่ เอาง่ายพูดเลยว่ามันก็มีเฉพาะแค่เสียงเดียวคือเสียงผู้หญิงนะครับ เรื่องต่อมาคือเรื่องของแมปนะครับ อันนี้จะใช้งานได้เฉพาะแค่บางประเทศเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ในไทยนั้นยังไม่มีนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการรายงานเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรืออุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะรายงานได้นั่นเอง แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถทำได้ในประเทศไทยนะครับ ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกัน แต่คิดว่าอนาคตน่าจะทำได้ ที่สำคัญนะครับในตัวนี้ ไอตัวไฟไม้นะครับ เราสามารถที่จะใช้งานในการตามหาสิ่งของได้ก็คือเราติด AirTag เอาไว้ ก็สามารถที่จะตามได้ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจรถกระเป๋าหรือว่าจักรยานอะไรต่างๆ นอกจากอุปกรณ์ต่างๆที่เราฟิกไว้แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ตามได้ทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเพิ่มฟีเจอร์ตัวนี้เข้ามา เช่นเดียวกับ iPad OS และนอกจากนี้นะครับในตัวของ iOS 14.5 ก็จะรองรับจอย PS5 ตัว Xbox รุ่นใหม่นะครับ รวมไปถึง การแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวทำให้ไฟล์ของมันนั้นมีขนาด 1 กิกนะครับ นั่นก็คือเป็นสาเหตุที่ทำไมถึงจะต้องอัปเดตผ่านตัวของ Wi-Fi วงเล็บที่จริง Apple น่ะก็ให้อัปเดตผ่าน Wi-Fi อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูของ iPad OS นะครับ ก็ขอเริ่มต้นจากฟีเจอร์นี้กันก่อนครับ ต่อมานะครับ ถ้าคุณใช้ในการเข้าเว็บไซต์นะครับ อย่างเช่นผมลองเข้าใน itcoolgang.com นะครับ แล้วกดปุ่มรูป Search นะครับ กดปุ๊บนี้นะครับ คุณสามารถที่จะนำ อีโมจิใส่เข้าไปได้นะครับ อีโมจินั่นก็คือเรากดในตัว นี้ค้างนะครับ แล้วที่จริงผมตั้งเอาไว้แต่ไม่รู้มันหายไปไหน นะครับ มันสามารถที่จะใส่อีโมจิได้นะครับ เนี่ยครับ สมมติว่าผมกดเลือกภาษาแล้วผมกดเป็นอีโมจิเนี่ย นะครับ ออกมาอีกที เนี่ยครับ คุณสามารถที่จะเนี่ยใส่อย่างนี้ได้เลยนะครับ สะดวกมากสำหรับคนที่บอกว่า เอ้ย ฉันหาข้อมูลแล้วฉันอยากใส่อีโมจิเงี้ยทำได้ไหมนี่ทำได้แล้วครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ในการที่ Apple Pencil นะครับ จะรองรับการเขียนนะครับ ผ่านตัวช่องพวกนี้มันก็สามารถที่จะรองรับภาษาได้มากขึ้น แต่ว่าภาษาของมันนั้นก็รองรับแค่เยอรมันฝรั่งเศส โปรตุเกส และก็สเปนรวมถึงอิตาลีนะครับ ส่วนภาษาไทยยังนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของคีย์บอร์ดแบบ Smart Folio นะครับ ที่ออกแบบมาให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เห็นบอกว่ามี Site Security มี แล้วก็มีฟีเจอร์ของ Surf Safe Browsing นะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ตัวของ iPad OS เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ยังมีการแก้ปัญหาบั๊กอะไรต่างๆ ที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของ iOS 14.5 นะครับ ก็จะมีเรื่องของการแตะตัวแท็กด้านหลังนะครับ ก็คือเอาง่ายเครื่อง iPhone นี้ก็จะมีตัวของ MagSafe อยู่นะครับ ถ้าเราเอาไอ้กระเป๋าตังของ MagSafe เนี่ยไปใส่เนี่ย มันก็จะมีการสั่นปึ๊ดนิดหนึ่งนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ให้มันจบไปเลยดีกว่า ในตัวของแบตเตอรี่สำหรับ iOS 14.5 นะครับ วงเล็บใน iPhone 11 นั้นก็จะมีการแก้ปัญหาเรื่องของตัว Calibrate เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์อีกมากมายที่รอการอัปเดตอยู่ตามขนาด1กิกะไบต์ของมันนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ใครที่ใช้งานอยู่อย่าลืมเข้าไปอัพใน Setting แล้วก็เลือกไปที่ตัวของทั่วไปนะครับ หรือ General นั่นเองนะครับ นี่ครับ General เสร็จปุ๊บก็กดอัปเดตอย่างนี้นะครับ นี่ก็คืออัพเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยจะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็สำหรับทิปเทคนิคในการใช้ iOS 14.5 ก็ราวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นเฉยๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณเนื้อหาจากทาง Max Ramos ด้วยนะครับ ที่เราได้ไปอ้างอิงจากเขานะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปดูเว็บไซต์ของเขาได้ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ หากคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้า จะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ